อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาเจอกันใน One Match Day นะฮะ ทาง YouTube ช่องของเราป๊อปวีระพลนะครับ วันนี้สี่ทุ่มตรง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ จะลงสนามเจอกับเวสต์แฮมนะครับ ในสนามโอลด์ทราฟฟอร์ดซึ่งจริงๆแล้วฤดูกาลนี้เราเจอกันมา สอง เกมแล้ว นะครับ เกมแรกเนี่ยเจอกันที่ลอนดอนสเตเดียมและแมนยูชนะ สองหนึ่ง จำกันได้หรือเปล่าในวันที่แมนยูโดนนำก่อนนะครับ แล้วโรนัลโดตีเสมอได้ เสร็จแล้ว เจสซี่ลินการ์ดลงมาแล้วยิงประตูสวยๆตุ้มเข้าไปเลย นะครับยิงทีมเก่าแล้วถ้าไม่ดีใจฮะสักพักหนึ่งแมนยูเสียจุดโทษ และสิ่งที่เหลือเชื่อก็คือเดวิดมอยเปลี่ยนมาร์คโนเบิลครับที่ยังไม่ได้ warm up เลยนะฮะลงมายิงโทษสุดท้ายพลาดนะฮะ เอ่อ ดี เค อาร์ เซฟได้เป็นหนึ่งในนัดที่สุดยอดมากของโอเลกุนนาโซชา สุดท้ายแมนยูชนะ สองหนึ่ง แต่แล้วครับในฟุตบอลคาราบาวลีกครับแมนยูก็มีอันเป็นไปเร็วเหลือเกินนะครับเพราะแพ้เวสต์แฮมในโอลด์ทราฟฟอร์ด ศูนย์หนึ่ง เลยวันนั้นจำได้ดีในสั้นลงสนาม เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นนัดที่สาม และเป็นนัดที่เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเวสต์แฮมตอนนี้อันดับอยู่เหนือกว่าเรา เวสต์แฮมอยู่ที่สี่แมนยูที่เจ็ดเพราะฉะนั้นครับถ้าหากคุณอยากจะไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคุณไม่มีข้อแม้ฮะในการที่ต้องพยายามเอาชนะเวสต์แฮมในค่ำคืนนี้ให้ได้เพราะคุณเล่นในบ้านแล้ว ถูกไหมครับคล้ายๆกับนอริชซิตี้ที่เขาไม่ละทิ้งความพยายามเมื่อคืนเนี่ยเจอวัตฟอร์ดไล่ถล่มวัตฟอร์ดสามประตูต่อศูนย์นะครับ ถึงขนาดว่ามีหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมราเนรี่ไม่โดนปลดเลยแพ้ สามศูนย์ เลยในบ้านของตัวเอง โอเคแม้ว่าตอนนี้นอริชจะอยู่อันดับสิบเจ็ด นิวคาสเซิลเบอร์ลี่วัตฟอร์ดจะเล่นน้อยกว่าเขาแต่เขาก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้แมนยูแต่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองในการเอาชนะเวสต์แฮมให้ได้แม้ว่ามันจะเป็นงานที่ยากก็ตามเพราะเวสต์แฮมเองเนี่ยปีนี้เก่งมากข้างหน้าเขาเนี่ยเก่งทุกตัวทั้งฟอร์นาวอันโตนิโอ จาร์ลอตโบเว่นและกองกลางช่วงหลังเนี่ยเอาลานซินี่มาเล่นกับดีแคนไรท์นี่คือแบบเทพมากเลยครับแต่ก็อย่าลืมว่าในวันล่าสุดที่ผมบรรยายไปเนี่ย ที่ พี พี ที วี ถ่ายทอดสด ลีดส์วิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกเขาชนะเวสต์แฮมได้อย่างราบคาบอันโตนิโอไปไม่เป็นเมื่อเจอไอ้เจ้าสตราของลีดส์ยูไนเต็ดประกบ เพราะฉะนั้นวันนี้มีสิ่งที่ต้องพูดถึงกันมากมายอ่ะแน่นอนครับประเด็นเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดเดี๋ยวจะมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังกัน วันนี้นักข่าวก็ถามเพราะว่ารังนิก press conference ก่อนเกมเพราะต้องตอบตรงๆวิกตอร์ลินเดเลิฟโดนโจรขึ้นบ้าน จารอนซานโชหายไปไหนเห็นบอกว่าเป็น ไปงานศพ แล้วใครเสียชีวิตนะครับพร้อมกับสิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงครับคืนนี้จะเป็นอย่างไร มีเรื่องที่ต้องพูดถึงกันมากมายเหลือเกินข้อความหนึ่งผมชอบมากเขาบอกโรนัลโดเพิ่งจะ บอกน้องๆให้ฟัง ให้ฟัง คำวิจารณ์ แต่โรนัลโดก็ต้องฟังคำวิจารณ์จากโค้ชหรือไม่โอ้โหข้อความนี้สุดยอดมากอ่ะจะเป็นยังไงไปติดตามได้ทั้งหมดในคลิปวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยใครมีปัญหาหน้าเหี่ยวย่นมีรอยตีนกาแล้วก็แก่ก่อนวัยอันควรไหมฮะจริงๆผมเนี่ยปีที่สามสิบห้านะครับก็ต้องพยายามบำรุงหน้า คือมันก็มีคำพูดที่ว่าอย่าบำรุงในวันที่สายนะครับวันนี้ผมแนะนำเอ่อเซรั่ม ตัวหนึ่งครับเป็นออร์แกนิกเซรั่มของพิรดานะครับเป็นธุรกิจของเพื่อนผมเองคุณผู้ชมถ้าใครอยากจะลองนะครับขวดหนึ่งรู้สึกจะหลักไม่เกินห้าร้อยบาทเองนะครับใครอยากลองเซรั่มนี้นะครับติดต่อเข้ามาที่เราได้ หรือว่ามากไปกว่านั้นนะครับตอนนี้เรากำลังเปิดรับตัวแทนอยู่ทั่วประเทศก็ รับมาไม่กี่สัปดาห์โหมีตัวแทน สนใจผลิตภัณฑ์เยอะมากใครอยากเอาไปขายต่อนะครับสร้างกำไรกันได้เลยโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยครับพิรดาออร์แกนิกเซรั่มนะครับอ่ะไปลุยกันเลยครับ เอ่อวันนี้เนี่ยราล์ฟ รังนิก ประกาศความพร้อมนะครับจะไม่มีวานบิซาก้าไม่มีลุคชอแน่นอนเขาบอกวานบิซาก้าได้ป่วยอยู่นะครับลุคชอก็ยังเจ็บอยู่ แม็กโทมิเน่ต้องเช็คฟิตเอ่อเช็คฟิตนาทีสุดท้ายเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่หลังในเกมชนะเบรนชนะเบรนท์ฟอร์ด ส่วนคาวานี่ยังไม่ได้ซ้อม นะครับ แล้วก็ทางฝั่งของเจรอนซานโชเขาใช้คำว่า ไปงานศพ คนในครอบครัวและเป็นคนที่สำคัญกับซานโชมากๆเป็นคนที่อยู่เขาตั้งแต่เขายังเด็กเพราะฉะนั้นกระทบจิตใจของซานโชมากๆอาจจะพร้อมหรือไม่พร้อม
I spoke with him at length the
ก็ต้องเช็คกันนาทีสุดท้ายแต่ว่าผมเห็นภาพล่าสุดนะเดี๋ยวให้น้องไบร์ทขึ้นมาน่าจะขึ้นได้ใน YouTube
And
ก็คือจริงๆภาพซ้อมเนี่ยเก้าชั่วโมงที่ผ่านมาเอ้ยผมเห็นซานโชซ้อมนะครับก็น่าจะคลายความเศร้าไปได้บ้าง
told me
ผมยังจำได้เคสที่มันรุนแรงมากที่สุด ที่ปีที่ผ่านมาก็คือ เอ่อเยอร์เกนคล็อป คุณแม่เสียช่วงโควิดแล้วไปงานศพไม่ได้เพราะว่าต้องกักตัวใช่ไหมครับ สุดท้ายก็คุมทีมต่อไปงานศพแม่ตัวเองไม่ได้อะเช่นเดียวกับอลิสันเบเกอร์ที่พ่อจมน้ำเสียชีวิต ก็ให้ฟุตบอลเยียวยาจิตใจเดี๋ยวลองดูว่าซานโชจะเป็นยังไง นะครับทีนี้ครับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดครับนักข่าวก็ถามแน่นอนว่าแล้วยังไงต่อเนี่ยยูจะ ควบคุมยังไงกับ ซี อาร์ เซเว่น กับการระเบิดอารมณ์ครั้งนั้นนะครับ หลายคนใน TikTok บอกโอ้นี่มันช่องโรนัลโดหรือเปล่าคือโรนัลโดทำอะไรก็เป็นกระแสแน่นอนครับแต่เขาระเบิดอารมณ์แบบนั้นมันไม่เป็นกระแสไม่ได้หรอกครับ <laughs> นักข่าวก็ต้องถามแบบต่อหน้าเลย รังนิกก็พูดชัดเจนนะครับ ว่าไม่มีใคร
With regard to Jesse, it's the same as
ใหญ่เกินสโมสรและเขาเอ่ยชื่อด้วยนะครับคริสเตียโนเอดิสัน
for other players. He's, he's a really good player.
บรูโน่ไม่มีใครใหญ่เกิน สโมสร
I see that in every training session.
ถ้าอะไรที่เป็นผลประโยชน์กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเขาจะทำ
Um, for me, it's normal that other clubs,
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็
for example, request to show interest in him.
อธิบายให้โรนัลโดฟัง เขาบอกเขาจริงๆเขารู้อยู่แล้วพอเขาคิดว่าเขาจะเปลี่ยน ซี อาร์ เซเว่น ออกเขาบอกนักฟุตบอลแบบนี้ถ้าโดนเปลี่ยนตัวออกเนี่ยต้องออก อาการแต่ก็ไม่คิดว่าจะออกอาการเยอะ
Interest from other clubs.
ขนาดนี้
You can ask him now,
และก็แน่นอนผู้จัดการทีมไม่มีใครชอบที่ให้นักฟุตบอลออกอาการต่อหน้ากล้องถ่ายทอดสด เขาบอกว่าห้านาทีหลังจากโรนัลโดสงบอารมณ์เขาก็เหมือนมาถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนดาวรุ่งออกล่ะซึ่งรังนิกก็บอกว่าก็เห็นไหมล่ะว่าดาวรุ่งที่ลงไปก็อีกคนนึงก็ยิงประตูก็คือมาคัสแรชฟอร์ดเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมขอดูข้อความนี้เลยแล้วกันนะแทรกไปเลย เออนี่ผมคุณเอ็มยูไนเต็ดผมชอบข้อความนี้มากเขาบอกว่า โดเพิ่งออกมาบอกดาวรุ่งไม่ยอมฟังคำแนะนำโดก็เช่นกันก็ต้องฟังโค้ชและเคารพการตัดสินใจด้วยไม่งั้นสิ่งที่ตำหนิรุ่นน้องก็ไม่ต่างจากอีเหนา โอ้โหข้อความนี้จริงมากนะครับ เพราะว่าหลายคนที่ผมคุยเขาก็บอกว่าคือไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีแล้วเปลี่ยนออกไงหรือว่าทีมกำลังได้ประตูแล้วแบบโดไม่ไหวว่าเอาคนอื่นลงมายิงแทนอย่างเงี้ยคือการเอาแม็กไกวลงมามันก็ชัดเจนแล้วว่ามันคือการเปลี่ยนแท็กติกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับแต่ข้อความนี้ชัดเจนนะคือเพิ่งไปบอกรุ่นน้องว่าเนี่ยไม่รับความวิจารณ์เลย เด็กสมัยนี้มารับความวิจารณ์ไม่ได้เพราะฉะนั้น you ก็ต้องรับความวิจารณ์จากบอสอยู่เพราะตอนนี้ you เป็น นักฟุตบอลอยู่วันหนึ่ง you เป็นโค้ช you ก็เป็นคนสั่งเขาแล้ว you ก็ต้องรับ หน้าที่จากบอร์ดบริหารด้วยซ้ำนะมาต่างกรรมต่างวาระกันไป นะครับตอนนี้ก็บอกไม่มีปัญหาจัดการได้แต่ว่าตอนนี้มีอาการบาดเจ็บที่คอนะครับเพิ่งไปนวดคอมาสาม สามชั่วโมงครับโรนัลโดแต่เชื่อว่าลงสนามได้ครับในค่ำคืนนี้ นะครับอ่ะทีนี้ เอ่อประเด็นเรื่องวิกตอร์ลินเดเลฟว่าใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในเกมที่เจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยบ้านก็โดนโจรปล้นนะครับ แล้วก็ทำให้ภรรยากับลูกเนี่ย ค่อนข้างตกใจกลัวมากนะครับลูกสามขวบเองนะครับภรรยาก็เพิ่งคลอดมาสามปี นะครับโดนโจรปล้นเข้าไปเลยคือโจรอังกฤษมันโหดมากนะ เอาจริงคือสมมุติว่าเรา ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีชื่อเสียงหน่อยอย่างโคซิโก้อย่างชนาธิปอะไรเงี้ยบ้านดูปลอดภัยมากนะถูกไหมฮะคือ คนไทย ไม่รู้นะข้างๆเขาอาจจะเป็นคนใจดีก็ได้ก็คือแบบ บ้านซุปเปอร์สตาร์มันมันไม่ค่อยมีการโดนโดนทำร้ายโดนโจรปล้นง่ายๆไอ้นี่นะฟุตบอลนี่ล่าสุดนี่ก่อนที่จำได้ไหมไอ้ชาวกานเซโลอ่ะโดนต่อยโจรโจรต่อยต่อยโจรคิ้วแตกเลยนะครับแล้วก็มี ลีสเจมไอ้นี่นี่ บุกเข้าไปในโรงรถเลยแล้วก็ไอ้เนี่ย เอ่อกองหลังอาร์เซนอลกาเบรียลมากัลเยสครับ สามสี่ เคสหลังๆนี่คือบอกโหดมากนะครับซึ่งลินเดเลฟก็บอ กว่า เขาคุยเอ่อลังดิกบอกคุยกับลินเดเลฟตอน
Space for that areas of our game.
ตอนนั่งรถ กลับจากลอนดอน
And uh, this is where my focus is.
นะครับนั่งจะน่าจะนั่งรถรถ โค้ชนะครับเพราะมันห่างแค่สาม
And I'm not that much dealing with other things that might happen in
ชั่วโมงนะครับลอนดอนกับแมนเชสเตอร์ เขาบอกว่าคุยกันยี่สิบห้านาที ลินเดเลฟบอกว่า
This is an issue that is not
เขาจำเป็นต้องอยู่เป็นเพื่อนเมียแล้วก็ลูกเพราะว่า
top of my list.
อยู่ในอารมณ์กลัว
Top of my list is how can we win the game against West Ham
นะครับก็เลยไม่ได้ซ้อม
after the
เมื่อวานที่ผ่านมาและเชื่อว่าวันนี้ก็คงไม่ได้ลงสนามแน่นอนเพราะว่าต้องไปอยู่ เป็นเพื่อนลูกเมียก่อนซึ่งลังนิกก็บอกเข้าใจเลยครับเพราะว่าตัวเขาเองก็มีลูกสองคน นะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำเพราะฉะนั้นแมนแต่ก็ขาด นักเตะค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นครับสิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงวันนี้เนี่ยก็คงได้แฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมา นะกลับมาคู่วาราน นะครับเชื่อว่าวันนี้นะครับอย่าง เกมเรดฟอร์ดหลายคนบอกมัน สี่สามสาม มันไม่ สี่สามสาม มัน สี่สองสามหนึ่ง นะครับเพราะว่าเฟร็ดกับแม็กโทมิเนปักหลักชัดเจนอิลังกาแล้วก็กรีนวูดแล้วก็บรูโน่เล่นเป็น playmaker หลังโรนัลโดมันคือ สี่สองสามหนึ่ง มันคือแผนของ โอเลกุน่าโซชาชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าอาโกเป็น ดี เค อาร์ ซ้ายขวานี่คือยืนยันแล้วว่าเป็นเตเลสกับดาโลซึ่งรังนิกก็บอกว่าเตเลสกับดาโลเนี่ย เล่นเกมรุกได้ดีนะแต่เกมรับมันต้องปรับปรุงอีกพอสมควรนะฮะ เซนเตอร์ก็จะได้แม็กควายกลับมาสู่ปลอกแขนกัปตันทีมคู่วารานเพราะว่าลินเดเลฟต้องไปอยู่เป็นเพื่อนเมีย กองกลางสองคนครับถ้าแม็กโทมิเน่หายเจ็บหลังกลับมาก็จะคู่กับเฟร็ดซึ่งมีหลายคนวันนี้ดูข้อความนะชมเฟร็ดเยอะนะ อย่างผมเอาผมแทรกข้อความไปเรื่อยๆแล้วกันนะจะได้ ไม่รบกวนคนอื่นที่ไม่ได้ส่งข้อความมาแล้วกันนะ เอ่อ มีข้อความหนึ่งผมขอดูก่อน เขาบอกว่าพอวันนี้เฟร็ดกับแม็กโทมิเน่เล่นดีนี่คือแบบทีมไปไกลเลยนะครับ อ่าในคนเนี้ยคุณเจมบางขวางหรือเปล่าถ้ากลางเล่นดีทุกอย่างก็ทำได้ดีไปด้วยเดี๋ยวนัดหน้ากลางเล่นแย่อีกผมดูทรงแล้วอยากได้กลางรับแบบคนใหม่อ่ะอันนี้จริงนะครับคือ มันต้อง มีมาตรฐานอะนะครับคือด้วยความที่แบบว่ามันกลางมันเป็น มันเป็น มันเป็นในเนี่ย ยุทธศาสตร์ในการโจมตีทั้งหมดเพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆเลย เออมันมีอีกข้อความอันไหนวะ work มาก อืมพูดถึงเรื่องเฟล็กอะ หาไม่เจอแล้ว ข้อความเยอะมาก อ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ <laughs> โดก็แค่หงุดหงิด อ่ะทีนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลางก็คงเป็นเฟล็กกับแม็กโทมิเน่นะครับสามประสานแดนหน้าผมว่าอีลันก้าน่าจะได้ลงต่อเนื่องนะครับ แม้ว่าแรชฟอร์ดจะหายเจ็บมาแล้วแต่ก็ต้องดูว่าร่างกายเขาจะไหวหรือเปล่าหรือว่ารังนิกจะคิดยังไง ผมว่าลงอ่ะอีลันก้า อีลันก้ากรีนวูดบรูโน่แล้วก็โรนัลโดเหมือนเดิมนี่คือสิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงที่คิดว่าวันนี้จะเล่นสี่ทุ่มตรงต้องชนะนะจ๊ะไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่าที่สี่แทบจะลาลา bye bye ได้เลยเพราะว่าเจอเวสต์แฮม แม้ว่าเอาจริงๆเป็นเกมยากมากนะครับเวสต์แฮมเล่นดีมากฟอร์นาวข้างบนอันโตนิโอจาร์ลอดโบเว่นเก่งมากนะครับเป็นงานที่ยากแน่ๆจริงๆในใจผมกลัวว่ามันน่ามีโอกาสผลเสมอเลยนะครับอ่ะ ประมาณนี้อัปเดตก็เลยเดี๋ยวมาคุยหลังเกมวันในตอนกลางคืนแล้วกันนะสิบสี่เดี๋ยวเที่ยงคืนผม ผมเสร็จงานน่าจะได้อยู่เดี๋ยวอัด ให้น้องไบร์ทถ้าไบร์ทว่างลงสักตีสองอะไรเงี้ยถ้าดูไหวนะ อ่ะมาดูข้อความกันครับ คุณ เอ็ม ยู ไนน์ Channel นะครับบอกว่าโดยรวมถือว่าดีขึ้นแต่อยากให้รักษามาตรฐานไว้ในนัดต่อไปสู้ๆครับอ่าเยี่ยม คุณ N Not ซีน่าบอกมุมมองผมนะพี่เรื่องโดถูกเปลี่ยนตัวออกหัวเสียมันไม่เชิงดราม่าเท่าไหร่เพราะทีมอื่นก็เป็นแต่แรชฟอร์ดยิง สามศูนย์ กับโดนแย่งซีนจังหวะรังนิกไปงอโดจนหายงอนผมบอกตรงๆข่าวน้ำตาไหลรังนิกนึกนึกออกไหมคือโค้ชมันโค้ชหกเดือนอ่ะใช่ป่ะมันก็ต้องแบบนิดนึงก็ต้องงอนักเตะหน่อยนะตอนนี้นะครับ คุณบีณัฐพงศ์บอกจุดที่ดีขึ้นของแมนยูสองนัดในนี้คือบรูโน่เล่นง่ายขึ้นไม่ใจร้อนดึงจังหวะถ้าบรูโน่บัญชาเกมได้เราก็มีโอกาสถูกต้อง เราได้มีโอกาสได้ประตูเหมือนแม่ทัพของทีมแล้ว คนนี้คนที่จะชมก็คือคนที่จะชมคืออีลังกาเล่นดีมีสมาธิมุ่งมั่นและเล่นใจง่ายบอลเฮ้ยเขาฟิตมากนะผมเห็นภาพล่าสุดเนี่ยโหกล้ามเป็นมัดเลยนะคือเอา มันกล้ามเนื้อมันดีเกินไปไออีลังกาเนี่ยไม่น่ามันวิ่งได้ขนาดนี้ นะครับ เออคุณอมรสมณะบอกจริงครับคุณป๊อปพูดถูกถ้าโดยังเป็นแบบนี้หัวโทหัวตารางที่ย้ายไปอยู่ยากต้องยอมรับอายุมันมีผลจะบอกร่างกายดียังไงก็เถอะรังนิกอาจจะคิดว่าหนุ่มกว่าสดกว่าไล่มองข้างหน้าใช่ครับแล้วมันคือการเปลี่ยนแม็กไกวออกอะยูต้อง realize ว่ามันคือการมาเล่นหลังห้าไงเพื่อทำเพื่อทีมเว้ย คือถ้าแบบเออเล่นไม่ออกแล้วโดนเปลี่ยนตัวออกแล้วหงุดหงิดเนี่ยอันนี้มันก็พอเข้าใจได้นะอาจจะหงุดหงิดรูนี่มันชอบหงุดเวลูนี่ชอบหงุดหงิดตัวเองมั้งแม่งเอ้ยเล่นไม่ออกโดนเปลี่ยนตัวออกอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณชัยรัตน์บอกผมมองว่าตั้งแต่เริ่มใช้ สี่ สอง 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 กลับมาทำแต้มได้ดีครับอืมเออไม่ไหวนักเตะนักเตะอังกฤษอะ ไอ คิว มันไม่ถึง สมัยก่อนจำได้ป่ะสโก แลมพาร์ดเจอราร์ดอะ ยุคคีแกนบ้างแล้วมีเออแล้ววนกันอะ ไอ คิว ไม่ถึงนักเตะอังกฤษมันมันไม่ได้แบบ ฉลาดเป็นกฎเหมือนนักเตะสเปนอะนึกออกป่ะมันวางระบบให้มันไม่ยากมากมันเล่นได้ นะครับคุณ จี ไอ จี บอกฟาบิโซโรมาโนเมืองไทยมาแล้ววิเคราะห์ดีผู้เป็นกลางมีความเป็นมืออาชีพไม่เหมือนพิธีกรหญิงที่คู่กันในรายการสปอร์ตกันเนอร์ มาจัดเหมือนมาเชียร์ลิเวอร์พูล <laughs> ก็ขำๆนะฮะมันเป็นรายการที่แบบว่า จัดเอ่อผู้ชายเอ่อแมนยูก็คือผมก่อนหน้านี้ก็เป็นคุณโรเปิลเป็นลิเวอร์พูลเป็นคุณปาล์มแล้วก็เป็นคุณทิน่าเขาเจ้าแม่ลิเวอร์พูลทั้งทั้งนั้น นะครับ เอ่อคุณ เอ็น เอ็น บอกถูกเปลี่ยนตัวออกใครก็มีอารมณ์ทั้งนั้นสำหรับนักเตะแบบนี้คนอื่นยังเป็นเรื่องธรรมดาก็เป็นเรื่องธรรมดาโอเคก็ก็มองเป็นเรื่องธรรมดาได้แต่ว่า ซุนซีซี ซี เอฟ เอ็ม ชอบการพูดของพี่มากครับน้ำเสียงน่าฟังการเล่าละเอียดครบเห็นภาพเลยก็ต้องขอบคุณน้องใบด้วยนะครับคอยหาภาพอะไร insert ให้ตลอดนะฮะก็ ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยแล้วกันนะครับคอยกดกระดิ่ง subscribe แจ้งเตือนหรือว่าถ้าเรามีความรู้สึกเอ้ยเราอยากดูข่าวแมนยูหรืออยากดูข่าว Exclusive อะไรเนี่ยก็แค่ search หาชื่อผมป๊อปวีระพลใน Google ก็จะได้ดูทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยแล้วก็มี Facebook ก็ลองหาดูได้อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันหลังเกมอีกทีหวังว่าเราจะชนะนะแม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากก็ตามนะครับต้องสู้อ่ะเวสต์แฮมคือต้องวิ่งอ่ะถ้าไม่วิ่งก็เสร็จมาแน่นอนวันนี้ผมว่าดีแคนไลท์มาเล่นโชว์แล้วด้วยนึกออกปะด้วยความที่บอกว่าคือมึงจะซื้อกูใช่ไหมเดี๋ยวกูจะโชว์ให้มึงดูว่าแปดสิบล้านปอนด์เก่งขนาดไหนนะฮะขอให้เราโชคดีครับคืนนี้เจอกันสี่ทุ่มตรงครับสวัสดีครับ